มูลนิธิรักไทย ร่วมกับภาคีเครือข่ายโครงการยุติปัญหาวัณโรคและโรคเอดส์ด้วยชุดบริการ RRT TPR 2021-23 ในกลุ่มประชากรผู้ใช้ยาเสพติดด้วยวิธีฉีดหรือ PWID จัดประชุมสัมมนาเนื่องในวันยาเสพติดโลก ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยในปีนี้ได้ให้ความสำคัญกับการประกาศใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด พุทธศักราช 2564 ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เกี่ยวกับการดำเนินงานทางด้านยาเสพติดในประเทศไทย รวมถึงเรื่องการลดอันตรายจากสารเสพติด โดยมีนายพร้อมบุญพานิชภักดิ์เลขาธิการมูลนิธิรักไทย กล่าวถึงวัตถุประสงค์และความสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้
รัฐบาลไทยและภาคประชาสังคม ต่างได้ร่วมมือกันในการหาแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขปัญหาเหล่านี้มาเป็นระยะเวลายาวนาน และเน้นการความสำคัญในต่อกระบวนการในการลดอันตรายจากยาเสพติด
จากนั้นนายโสพลเมฆธน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดประชุมและปาฐกถาพิเศษ เรื่องความสำคัญในการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด พุทธศักราช 2564 และการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน
การใช้ประกาศเรื่องของกฎหมายเนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนกรอบแนวคิดเลยนะฮะอันนี้ต้องยอมรับที่มุ่งเน้นในเรื่องของการที่จะสร้างสมดุลนะครับแล้วก็มองยาเสพติดนะครับให้รอบด้านต้องช่วยให้ผู้ติดยาเสพติดให้ถือเป็นผู้ป่วย อันนี้สำคัญคือให้ถือว่าผู้ใช้ยาเสพติดเป็นผู้ป่วยนะครับแล้วทำยังไงให้เขาอยู่ร่วมกับสังคมโดยไม่ก่อให้เกิดผลกระทบนะฮะโดยมุ่งเป้าหมายที่สำคัญก็คือเรื่องของสังคมไทยเนี่ยปลอดภัยจากยาเสพติดเน้นลดอันตรายที่เกิดจากการใช้ยาเสพติดและพัฒนาคุณภาพชีวิต มากกว่าให้เลิกใช้ยาเพียงอย่างเดียวเดิมนี้เรามุ่งเป้าว่าต้องเลิกยาให้ได้นะแต่ปัจจุบันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคงมาดูในเรื่องของอันตรายที่จะเกิดกับยาเสพติดและคุณภาพชีวิตต้องดีขึ้นด้วย
ต่อด้วยเวทีเสวนาจากภาคส่วนต่างๆ โดยมีนายชัยณรงค์ วาสนสมสิทธิ์ ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงกระทรวงมหาดไทย พลตำรวจตรีนพดลสอนสำราญ รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด นายแพทย์ชลอวัฒน์อิมปา ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กระทรวงสาธารณสุข คุณสุภัทรานาคผิว ได้ร่วมเสวนาแสดงความคิดเห็น เรื่องทิศทางการเปลี่ยนแปลงตามบทบาทหน้าที่ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด พุทธศักราช 2564
ตามประมวลกฎหมายฉบับใหม่นะซึ่งจะเปลี่ยนแนวคิดว่า คนเสพคือคนป่วยไม่ใช่ผู้ต้องหานะครับ แล้วก็ในการทำงานจะไม่เน้นทางด้าน supply side อย่างเดียว คือการปราบปรามอย่างเดียว จะดูเรื่องการลด demand side ด้วยนะฮะ
บริบทของประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยเราให้ความสำคัญกับ ทางด้านสาธารณสุข ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปสำรวจทุกพื้นที่ตำบลหมู่บ้านชุมชนเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะค้นหา ผู้ติดยาเสพติดมาขึ้นทะเบียน แล้วก็ดำเนินการบำบัดรักษา ประชาชนต้องได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี นะครับ มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน แล้วก็ให้มีการนำผู้เสพยาเสพติดเนี่ยไปเข้ารับการบำบัดรักษา เพื่อเป็นการคืนคนดีสู่สังคม ให้เกียรติในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ แล้วก็จะไม่ทิ้งใครไว้ ด้านหลัง
นอกจาก supply reduction แล้วก็ตัว demand reduction เราก็จะเน้นเรื่องของ harm reduction อีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นมาตรการในการจัดการกับ ปัญหายาเสพติด ลดการนำคนเข้าคุก และลดการตีตราผู้ป่วยให้เป็น อาชญากร
กระทรวงสาธารณสุขน่าจะต้องเป็นเจ้าภาพหลักในการเสนอปปส.ชุดใหญ่ เพื่อให้ออกพระราชกฤษฎีกากำหนดพื้นที่การดำเนินงานเรื่อง harm reduction โดยให้เป็นพื้นที่ที่เนี่ยค่ะกองทุนโลกสนับสนุนอยู่ 12 11 12 องค์กรข้างบนเนี่ยค่ะซึ่งเขาทำอยู่ 20 จังหวัดทั่วประเทศ ขออันนี้ก่อนได้ไหมคะว่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเร่งด่วนที่น่าจะต้องเร่งออกพระราชกฤษฎีกาเพื่อที่จะกำหนดเป็นพื้นที่ดำเนินงานเรื่องของการลดอันตรายจากการใช้สารเสพติด
จากนั้นมีการบรรยายพิเศษเรื่องร่างพรบบำบัดฟื้นฟู คุ้มครองดูแล และพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้ใช้ยาเสพติด พุทธศักราช 2564 โดยคุณสุภัทรานาคผิว
เป็นความพยายามและความสำเร็จของพวกเราระดับหนึ่งที่สามารถเอาคำว่าการลดอันตรายจากการใช้สารเสพติดใส่เข้าไปในประมวลกฎหมายยาเสพติดได้นะคะหวังว่าเราจะช่วยกันเป็นแรงพลังในการขับเคลื่อนให้มีกฎหมาย ที่ เรียกว่า เป็นไปตามทิศทางการแก้ปัญหายาเสพติดในระดับสากล
ต่อด้วยการบรรยายพิเศษเรื่อง นานาชาติกับทิศทางการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมิสเตอร์ซินโค โคลิน เจ้าหน้าที่โครงการยาและสุขภาพระดับภูมิภาค สำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNODC
So the drug use disorder and drug problems are also a health disorder. So we need to give these issues an equal priority, and we need to ensure the continuity of services even in crisis.
นอกจากนี้ยังมีการบรรยายเพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการลดอันตรายภายใต้ประมวลกฎหมายยาเสพติด พุทธศักราช 2564 โดยคุณอุกฤษ สอนพรหม สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย
การลดอันตรายจริง ๆ แล้วมันควรจะเข้ามาตั้งแต่ชั้นที่เรียกว่า early intervention หรือว่าการเข้าให้ความช่วยเหลือหรือการแทรกแซงเนี่ยในระยะต้นเลยนะฮะเมื่อมีคน เสพยาหรือเมื่อเรารู้ว่ามีใครเสพยาเอา harm reduction เข้าไปจับได้ตั้งแต่ต้นเลยเพื่อให้เขาใช้เข็มฉีดยาอย่างถูกต้องเป็นต้น
การแก้ไขปัญหาเพื่อลดการตีตราผู้ใช้ยาเสพติดภายใต้ประมวลกฎหมายยาเสพติดพุทธศักราช 2564 โดยคุณสมชายหอมละออนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน
เราเชื่อว่าการบำบัดฟื้นฟูเยียวยา ผู้ใช้ยาเนี่ย มันไม่ใช่เป็นกระบวนการในทางการแพทย์ เท่านั้นเนาะ มันเป็นกระบวนการในทางสังคมด้วย ประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับ ใหม่นี้เนี่ยก็คือเราสามารถจะผลักดันถึงขั้น ให้ผู้ใช้ยาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นผู้กระทำความผิดได้หรือไม่
และภาคประชาสังคมในกลไกการลดอันตรายจากยาเสพติดตามกระบวนการบำบัดฟื้นฟูประมวลกฎหมายยาเสพติดพุทธศักราช 2564 โดยนายแพทย์ชลอวัฒน์อินปาผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงสาธารณสุข
การลดอันตรายที่เราให้คำนิยามนะครับเป็นมาตรการหนึ่งที่ต้องทำควบคู่ไปกับกระบวนการบำบัดรักษาในทุกรูปแบบ เพื่อเป็นการลดปัญหาหรือภาวะเสี่ยงอันตรายการแพร่ระบาดการสูญเสียจากยาเสพติดที่อาจขึ้นกับตัวบุคคลครอบครัวและชุมชนนะครับสรุปก็คือมันเป็นสิ่งที่ จำเป็นต้องทำนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเพื่อเน้นเรื่องการลดปัญหาแล้วก็ภาวะเสี่ยงอันตรายการแพร่ระบาดแล้วก็การสูญเสียจากยาเสพติดนะครับ
ปิดท้ายด้วยเวทีเสวนาแนวทางการมีส่วนร่วมเพื่อการขยายผลการดำเนินงานการลดอันตรายโดยภาครัฐภาคประชาสังคมและชุมชนที่มีประสบการณ์ร่วมการทำงานในพื้นที่เป้าหมายบอกเล่าประสบการณ์ปัญหาอุปสรรคและแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกัน
เราจะมี keyword หลักในการผลักดันและก็ทำยุทธศาสตร์เรื่องเมทาโดนชุมชนค่ะคือเพื่อดูแลป้องกันฟื้นฟูสุขภาพให้กับกลุ่มผู้ใช้สารเสพติด
แต่พอเป็นผู้หญิงที่เขาต้องไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยค่ะ ปัญหาที่เขาเจอเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะกว่าและค่อนข้างละเอียดอ่อนมากกว่า
เขาได้คนใหม่เขาก็จะคุยส่งต่อมาให้เราเราก็จะให้ข้อมูล สีดเราไปว่าการชวนเพื่อนมาตรวจเลือดเข้ารับบริการเนี่ย ทำยังไง
นโยบายหลักระดับประเทศ มันต้องออกมาให้ชัดเจนก่อนคือต้องเป็นหนึ่งก่อน มันมีความหลากหลายเราไม่สามารถที่ว่าจะ ยึดแนวทางหรือว่าเอา ตัวอย่างของจังหวัดหนึ่งจังหวัดใดหรือว่า ภาคหนึ่งภาคใดมาเป็นบรรทัดฐานได้ในส่วนตรงนี้นะครับ
กฎหมายเขาบังคับไว้แล้วสองเรื่องก็คือการลดทอนความเป็นอาชญากรรม กับเรื่องของการลดอันตรายแล้วอยู่ซ่อนอยู่ เป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดรักษาดังนั้นนโยบายนี้ บังคับโดยในตัวของตัวบทกฎหมายอยู่แล้ว
การแก้ปัญหาคนใช้ยาให้หยุด ลดละเลิกการเสพยานั้นเนี่ยเริ่มต้นจาก ไม่ใช่สายวิชาชีพครับ เริ่มต้นจากพวกที่ใช้ยาเสพติดด้วยกันเองนะครับ ที่เรียกว่า lay professional หรือว่า professional by experience นะ
เพื่อนผู้ใช้ยาที่เราบอกว่าเราอยากให้เห็นใจเขาเหลือเกิน ผู้ใช้ยามีทั้งคนที่ใช้ยาไม่เป็นอันตราย ผู้ใช้ยามีทั้งคนที่ใช้ยาแล้วสร้างปัญหา ถ้าผู้ใช้ยาอยากให้สังคมและรัฐเข้าใจท่าน ท่านต้องเข้าใจด้วยว่าภาวะที่ผู้ใช้ยาใช้ไปสร้างอะไรกับสังคมบ้าง
การที่ จะทำงานด้านยาเสพติดให้เข้าใจคนที่ใช้ยาเสพติด คือต้องลงจริงๆต้องเข้าใจจริงๆค่ะ
อย่างไรก็ตาม เจตจำนงของการประกาศใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด พุทธศักราช 2564 จะไม่เกิดผลสำเร็จหากขาดการบูรณาการการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง รวมถึงการนำวิธีการจัดการรูปแบบใหม่ เช่นการลดอันตรายจากการใช้สารเสพติดมาใช้ตามแนวทางที่รัฐบาลไทยได้แสดงเจตจำนงต่อสาธารณะในเวทีนานาชาติ